สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น เบนเทน นะครับ เราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็มีชื่อว่า Gay Matter นะครับ อันนี้มันเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามันไม่ครบนะครับ ขามันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหลวมหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็นี่ครับนี่มันเดนนะครับ มันขาดแว่นนะครับ ตรงนี้ แต่แขนนี้ดีนะครับ แขนไม่หลวม นี่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ดูในกล้องมันอาจจะดูขาวนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นกล้องสองทางไกลนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ถ้าอันนี้ถ้ามีที่ปิดครบๆก็จะหายากหน่อยนะครับ มันหลุดง่ายนะครับ ตอนนี้ก็มันเป็นยานได้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจัดท่ายังไงนะครับ ให้มันเป็นยาน มันแหวกแบบนี้แล้วก็ ผมจำไม่ได้นะครับ มันทำเป็นยานได้ด้วย ก็เปลี่ยนเป็นตัวเกมแมทเทอร์ได้นะครับ ขามันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ให้มันจัดท่าได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมังกรของ Swarm Fire นะครับ แต่ว่าผมไม่มีตัว Swarm Fire นะครับ ก็ดูมังกรไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชม สภาพก็มีถลอกบ้างนะครับ เป็นมือสองน็อตก็จะมีสนิมบ้างนะครับ ตอนนี้มันมีระบบนะครับ แต่ว่าฐานมันเป็นฐานเล็กมากนะครับ ใส่ฐานที่ตรงนี้นะครับ ระบบมันถ้ากดมันจะมีไฟที่ปากมันนะครับ หัวมันหลุดง่ายนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตรงนี้มันขยับได้อยู่นะครับ ก็ปรับ ปรับให้มัน ปรับที่คอนะครับ ไม่ต้องปรับที่ขาอะไร ให้มันเงยสูงก็ได้นะครับ ปีกมันหลวมข้างนึงแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า โฟร์อาร์ม นะครับ แต่ว่าเป็นภาค รีบูต นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้วนะครับ ผมจำขนาดไม่ได้ มันก็ขยับได้หมดเลยนะครับ หมุนได้ครับแบบนี้ งอตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็มีฝุ่นบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดน้ำของมันเยอะเกิน เอวก็หมุนได้ครับ เอว ขาก็ขยับได้ครับ เหมือนจุดขยับเลยนะครับ แต่ว่าตัวมันก็ใหญ่ มันเป็นตัวใหญ่นะครับ นี่ก็มีร่องรอยก็พอประมาณนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ผมมีที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวอื่นไม่มีแล้วครับ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะครับ โอเค เอามายืนหล่อๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นที่แปลงร่างนะครับ เอาไว้เล่นกับนาฬิกา เอามาสวมนาฬิกาแล้วก็ไฟมันจะสะท้อนนะครับ แต่ว่านาฬิกาผมไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ขอรีวิวแค่ตัวมันนะครับ ตัวมันก็ขอรีวิวทีเดียวเลยนะครับผม สี่ตัวนะครับ ตัวแรกนี้ก็จะเป็น Swarm Fire นะครับ วันนี้ก็ในกล้องอาจจะดูใสๆแต่ว่าของจริงก็เหลืองนิดนึงนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น Big Shield นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพดีกว่าตัวอื่นแล้วนะครับ ไม่ออกเหลืองเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อไปเหลืองเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Group นะครับ นี่ตัวนี้ผมก็ชอบมากนะครับ มันเป็นของเหลวนะครับ ที่มันเกรียนๆได้ครับตัวนี้ ก็ตัวต่อไปก็ Big Shield นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ มันออกเหลืองนะครับผมทั้งหมดนี้ผมก็ได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยก็ตัวละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ ดี เอ็น Alien นะครับ ที่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆแลบนะครับ แลบที่เราสามารถคัสตอมแขนขาได้นะครับ โดยการนำมาสวมที่แลบแล้วก็เปลี่ยนแขนได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนี้คือแขนของมันขาของมันนะครับ หัวก็ของมันนะครับ อันนี้มีชื่อว่า Swarm Fire นะครับแขนก็ไม่หลวมเท่าไหร่นะครับ บางตัวก็หลวมแล้วครับ ตัวนี้ขาขยับไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ ขยับได้แค่แขนกับหัวนะครับ อืมล้มแล้วนะครับผม ตัวนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรถนะครับ ไม่ใช่เป็นโมเดลแล้วนะครับ ลองเดาดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นรถของตัวไหนนะครับ มีหนามแบบนี้นะครับ แหลมๆแบบนี้นะครับ คุ้นๆกันไหมนะครับผม เป็นรถเหล็กผสมนะครับ เหล็กกับพลาสติกนะครับ เฉลยก็คือรถ Diamond Head นั่นเองนะครับผม ดูหน้ามันนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่สามารถนี่ครับ เปิดกับปิดได้นะครับ ข้างนี้ก็ทำได้ครับ นี่เล่นก็ไถไปไถมาครับ เหมือนล้อจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ คันนี้ผมก็ได้มันราคา สี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นรถเหล็กนะครับผม อันนี้ก็ด้านบนก็เป็นเหล็กทั้งคันนะครับ ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเหล็กอัปเกรดนะครับ ไอตัวที่ว่ามันสิงได้นะครับ สิงได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ควบคุมนะครับ สิงรถสิงยานนะครับ สิงเครื่องเล่นนะครับ นี่ยังล้อดีนะครับ ด้านหน้าก็มีรอยเยอะหน่อยนะครับ คันนี้ผมก็ได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่นเบนเทนไปทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ แต่ละตัวก็จะมีชื่อว่า โฟร์อาร์ม นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เกแมทเชอร์ อันนี้เป็นมังกร สวอมไฟเยอร์ ครับ แล้วก็รถ ไดมอนด์เฮด รถอัปเกรด แล้วก็ สวอมไฟเยอร์ ตัวจิ๋วนะครับ แล้วก็เป็นที่ใส่ที่แปลงร่างนะครับ ก็จะมี บิ๊กชิล กรุ๊ป แล้วก็ สวอมไฟเยอร์ ครับ เป็นพวกตัวใสนะครับ เป็นมือสองทุกชิ้นเลยนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ากลุ่มใน Facebook ของผมนะครับ เป็นกลุ่มขายของเล่นนะครับ ที่ผมไม่ได้เก็บสะสม กลุ่มมีชื่อว่าของเล่นของสะสม มือหนึ่งมือสองการ์ตูนโดยเฮียเวเก้าเก้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ